ใจตรงกันรับไปเลย
โอเค เริ่มได้ แม่
น้ำ น้ำ
อ่าเพค่ะพูดเพค่ะ
พูดช้าช้า
ลำ
ใหญ่
อ่าไม่ได้ค่ะ
พี่ตีกับบอกยองอ่ะ
จำ
ไล่
จำ
ไล่
อ้าว
คืออะไร
อะไรนะอะไรนะ จำ จำอะไรคะจำปีจำปาอย่างเงี้ยค่ะ เอาไปเลยค่ะ
แบงค์ใส่ถุงมาหน่อย โอ้
ไก่
ย่าง
ตาย ไข่
เจียว
อ่าไม่ทันไม่ทัน หัว
ละ
เอาไปไป
หมูอะไรคือหมู
สมองจ้ะ
ตา
แก้ว
เอาไปค่ะ
คืออะไร
ไม่พอ
ไม่ผ่ะไม่ได้ไม่ได้ หมา
เน่า
เฮา
แมว
ร้อง
ไปไม่ได้ค่ะ พี่เก็บไม่ได้นะคะ รัก
นะ
<laughs>
น้ำ
ใส
อุ้ยไม่ได้ไม่ได้พี่ไซบอกกำลังคิดอยู่กำลังคิดอยู่
น้ำตกอร่อย
บ้าน
เช่า
ใหญ่ บูชายัน
อันนี้ง่ายมากนะรถ
ยนต์
ได้ไหมได้ไหมอ่าได้ได้ได้
ได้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 ให้ให้ให้
เออ
สมองช้า
ไม่ใช่เดี๋ยวคลิปเป็นยาว
ผิว
ใส
ขาว
ไม่ได้นะคะ ไม่ได้ค่ะ ต่อไป พี่
น้อง
ได้ไหมอ่าได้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 
อ่าได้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  ช้านิดหน่อยประมาณวินิดนิด
ต่อไป อันนี้น่าจะง่ายมากเลยสำหรับพี่ใหม่ หนัง
สือ
หนัง
สือ
ผี
<laughs> ต่อไป ผี
เสื้อ
ไม่ได้ค่ะ
ผีหลอก
อืม
คน
แก่
ไปค่ะ พี่ติไม่ทันนะคะ
สมองช้า
พัด
ลม
อ่าไม่ได้นะคะดีไซน์ไม่ได้ค่ะ
คำเดิมๆทั้งนั้น
สี
เขียว
เนี่ยได้ละ
โอ้ย รอง
ให้
รอง
เท้า
ไปไม่ได้แล้วค่ะไม่ได้แล้ว หลาน
เขย
หลานม่า
กำลังหลานมาก
มวย
ไทย
เย้ แล้วอุ้ยคู่นี้เขาได้เยอะคู่นี้เขาได้เยอะ ใจ
ตรงกัน
เอาไป
โคตรยาว
โท
และซับ
อ่ะไปไม่ทันไม่ทัน
นี่เป็นดิฉันกำลังหลับ
เก้า
ฮะ
เก้าอะไร
อี
เออไม่ทันที่ไปไม่ทัน
เราคุยว่าเก้าสิบ
ขวด
น้ำ
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เอาไปเลย
เออ
แยกก่อนแยกก่อนนี่ครับ
อันนี้ง่ายมากสำหรับพี่ใหม่ ไอ
เต็ม
<laughs>
พี่หมาโคตรจริงจังอ่ะ
สม
สี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ไหม ทันไหมทันไหม
ช้าช้าช้าไม่ได้ไม่ได้
ทันไหม ได้ไหม ไม่ได้ไป
จะปล่อยให้ลุ้นนะมัน
น้ำอาด
ลม
ว้าวไม่ได้ ท่อ
น้ำ
ไปไม่ทันนะคะดีไซน์ไม่ทัน กระ
หรือ
ปั๊บปั๊บปั๊บ
ทำไมมันหยุด
ความ
สุก
ไม่ทัน
ไม่ทันช้า
เหลืออีกสองใบ I love
ย
โยู
ไป
เออ
ได้
ได้กันกี่ร้อยน่ะ โอ้ได้
เท้า
เวสสุวรรณ
อะไรจะไปครอบครู
หน้า
ทอง
ได้ไปค่ะพี่ตีไม่ทันผี
หน้าทอง
หลอก
อ้าวไม่ทันไม่ทันเหลืออีกใบเดียวอีกใบเดียวหมา
หนาว
เฮา เฮาเดียวเลย
เจ้า
แมว
น้ำ
เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เจอผมแล้วหน่อย
หมา
เฮา
เย้ ได้อยู่ได้อยู่
ไม่ได้
ได้
หมาเห่าพี่ใหม่บอก
ได้
พี่บอกเฮา
อ่ะ
เฮาเฮา
เสียงมันเหิน
เออเย้ชูตังหน่อยชูตังหน่อยเย้